สวัสดีค่ะ ร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะ แม่ค้าจะมารีวิวคริสตัลชวาลอฟกี้ให้นะคะ สีเขียวขี้ม้าขนาด สี่ มิล สามร้อย บาทนะคะ หนึ่งร้อย เม็ดนะคะ สีชมพูอ่อนใสนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขุ่นด้านนะคะ ลูกค้าสีนะคะ เป็นทรงหัวตัดท้ายตัดนะคะ ขนาด สี่ มิล สีน้ำตาล น้ำตาลทอง สีส้มอมแดง เป็นโอรสใสๆเนาะ สีแดงขนาด สี่ มิลนะคะ สีฟ้าคราม เป็นเทาออกเข้มเลยนะคะ ลูกค้า สีขาวใสจะแพงกว่าสีอื่น สามสิบ บาท หนึ่งร้อย เม็ด สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ สีเหลืองเหลือ ตอนนี้เหลือถุงเดียวนะ เป็นเขียวขี้ม้าเข้มนะ เขียวอ่อนใสนะคะ สีม่วงนะคะ สีดำก็เป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่งนะคะ ฟ้าน้ำทะเลนะคะ ลูกค้า นี่เป็นเขียวหม่นนะคะ เขียวมรกตนะคะ อันนี้เป็นน้ำเงินนะคะ สีกรมสี่มิลนะคะ อันนี้เป็นแดงโกเมนนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองหม่นนะ เขียวเข้มนะคะ สีส้มนะคะ ฟ้าขุ่นนะคะ สีคล้ายๆพาสเทลนะคะ นี่เป็นเขียวอมฟ้านะคะ เขียวทะเลเนาะ ชมพูขุ่น สามมิล สองร้อย บาทได้หนึ่งร้อยเม็ดนะคะ สีแดงนะ เทาใสขนาด สาม มิลนะคะ สองร้อย บาท อันนี้เป็นน้ำเงินนะคะ แบบนี้นะ ฟ้าแบบนี้นะคะ สีม่วงนะคะ สีน้ำตาลนะคะ เขียวอ่อน ขาวขุ่นนะคะ สีกรม ฟ้านะคะลูกค้า สีม่วงนะคะ ส้มอมแดงนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับผู้เข้าชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ